โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
อยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงรู้ดีหมดเลย ใครไปตัดไม้ ใครไปตัดไม้เหนือจากขอบเขตที่เขาวัดให้ ที่ตกลงกันไว้ ถูกจับแน่นอนครับผม โดนจับโดนปรับโดนติดคุกแน่นอน อยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงแห่งนี้โดนมาแล้ว หลายคนแล้วโดนมาแล้ว เพราะว่าทำ ทำเกินในขอบเขตของเขาเขาบอกให้ตัดเขาไม่ให้ตัดไม้แต่ไปตัด เลื่อยไม้มีกฎกติกากันอยู่ว่าเลื่อยไม้ระดับไหน ใช้ได้ระดับไหนเอาไว้ตัดฟืนเอาไว้ตัดไม้เลื่อยไม้เขาให้ เขามีกฎกติกากันอยู่ อ่า เข้าใจป่ะล่ะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งละเมิด อ่าสมมตินะมีคนคนหนึ่งละเมิดไปตัดต้นไม้ ไปตัดต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่เกินขอบเขต แล้วโดนจับ ติดคุก หนึ่งปีสองปีก็ว่ากันไป ถามว่าชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้นต้องติดคุกกันทั้งหมู่บ้านหรือเปล่าวะ กูถามเนี่ย เออ หมู่บ้านหมู่บ้านนั้นต้องติดคุกกันหมดทุกคนเหรอกูถามหน่อยสิ แมนบอ ไม่ได้ติดคุกกันทุกคนติดคุกแค่คนที่กระทำ อ่า เรื่องนี้เรื่องนี้ ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบนั้นเขา อยู่ตรงนี้มี โดนมาแล้ว ถามว่าต้องโดนกันทั้งหมู่บ้านไหมไม่ใช่ แต่ก็อยู่ในขอบเขตกติกาคุณทำผิดคุณต้องรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ตกลงกันไว้แล้วว่าอย่าตัดไม้ทำลายป่าในเกินขอบเขตเขา ติดคุกทั้งหมู่บ้านไหมไม่ใช่ ติดคุกคนเดียว อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในนิทานเรื่องนี้คืออะไรรู้ไหม มีคนไปร้องเรียนมีคนไปร้องเรียนว่า มีคนไปบุกรุกมีการซื้อขายที่ดิน ของคนคนนี้ระหว่างคนคนนี้ คนหนึ่งขายคนหนึ่งซื้อจริงหรือไม่จริงอะไรยังไงก็มีการไปตรวจสอบ ถามว่าจะให้คนทั้งหมู่บ้านเนี่ยมารับผิดชอบในที่ดินตรงนั้นเหรอมึงบ้าหรือเปล่า ฮะมึงบ้าหรือเรื่องของสัว มันไม่เรื่องของหมู่ตัว อ้าวเรื่องของสัวคือเรื่องของสัวเรื่องของหมู่ตัวคือเรื่องหมู่ตัว ใช่ไหมพี่เพียงฟ้า การซื้อขายมันมีแค่สองคนนี่คนหนึ่งขายคนหนึ่งซื้อจริงไม่จริงเรื่องของพวกเมือง มันเป็นเรื่องของชาวบ้านไม่บ่เมียน เออ มันบ่แม่นมาบอกว่าโอ้ชาวบ้านต้องเดือดร้อนกันทั้งหมู่บ้านอีหยังของสัว เฮ้อเวิง มึงเป็นบ้าจี มันง่ายๆอะไร อย่าไปโยง เออ สมมติว่าหมู่บ้านหนึ่งมีคนเสพยาบ้า กสิแบบจับชาวบ้านทั้งหมู่บ้านโอ้ยเป็นหมู่บ้านเสพยาบ้าไปเข้าคุกกันเบิดสุคนติเป็นบ้าติ เขาเคารพกติกากฎหมายบ้านเมืองผู้ใดบ่เสพก็อยู่กันไป ผู้ใดเสพยาบ้าก็แล้วแต่หูปอดสู้แล้วสู้ถูกจับสู้ไปตรวจเนี่ยก็เรื่องของสูกูบ่ได้เสพเนาะสู แม่นบ่ล่ะครับพี่น้องเอ้ยอยู่ในหมู่บ้านพื้นที่แห่งนี้ ก็อยู่กินกันไปผู้ใดปลูกยางก็ปลูกกันไปผู้ใดปลูกบ้านก็ปลูกไป เขาก็บอกว่าบ่ให้การซื้อขายกันดิ เออบางคนเขาจะบอกอ้าวปีนี้เจ้าเฮ็ดนาบ่กูบ่มีกำลังเฮ็ด อ่าบ่มีเจ้าบ่ได้เฮ็ดนาติโอ้ยกูเฒ่าแล้วหน้ากูหาไรสิบไรกูบ่มีปัญญาเฮ็ดหรอกมึงมาเฮ็ดให้กูแหน่ ไอ้คนที่ไปทำแทนยายคนหนึ่งนาสิบไร่ ก็สิไปบอกว่าเขาไปยึดหน้าเขาติก็ไปเฮ็ดนาให้เราได้เข้ามากับปันกัน แม่นบ่ล่ะครับพี่น้องเอ๋ย เออเฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดมาเฮ็ดไปก็เอากับกูบ่มีปัญญาเฮ็ดก็เอาให้มึงสา แม่นบ่ล่ะครับพี่น้องเอ๋ย ถ้าทำไปตามกฎระเบียบมันก็จะไม่ยากอะไร แม่ใหญ่ผู้หนึ่งมีหน้าอยู่สิบไร่แกไม่มีปัญญาทำแกก็ให้คนอื่นมาทำกับเอาเฮ็ดเฮ็ดหน้าเร็วๆเวลาได้ได้ข้าวมาก็เอามาแบ่งให้กูหน่อย สั่นตัว มันถึงตาม ตรงตามกฎกติกาก็ว่ากันไปเขาห้ามซื้อขายกันบ่แม่นติ เออก็สุสิประกาศจับไม่ผู้ใหญ่บ้านมาประกาศให้สิแตกยังล่ะสุสิมาเว้าอยู่ในโลกโซเชียลเฮ็ดหยังล่ะผู้นั้นซื้อผู้นี้ผู้นี้ซื้อผู้นั้นก็เขาบอกว่าห้าม เออ ปัญหาเรื่องที่มันเกิดขึ้นคือสูสองคน ผู้หนึ่งขายผู้หนึ่งซื้อจริงบ่จริงกูก็บ่รู้ อ้าวขายกันดีๆบ่ติซื้อกันดีๆติก็บ่รู้คือกันแล้วกูบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ อ่า คนเขาเห็นคนเขาสงสัย คนเขาเห็นคนเขาสงสัยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปร้องเรียนว่าจริงหรือไม่จริง ถ้าไม่จริงก็แล้วไป ถ้าจริงแล้วมีหลักฐานอะไรไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ จะมาเฮ้เฮ้เฮ้ทำไมล่ะ เออมันเป็นในสั้นจะมาให้ชาวบ้านเดือดร้อนไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเออ ผัวไผ่เมียมั่นค่ะมีแห้งไผ่มีแห้งมันแต่งงานค่ะบ่เป็นผัวสาธารณะบ่เป็นเมียสาธารณะค่ะ เออสิมีแห้งกันเบิดบุงบ้านบ่มีทางค่ะแต่งไผ่แต่งมัน เข้าใจบ่ เออ มีปัญญาไปแต่งผู้สาวก็ไปแต่ง เวลานอนนำกันบ่อยเขาบ่ได้มาเปิดไลฟ์สดให้คนเบิ่งนะคะให้คนมีแห้งทั้งทั้งหมู่บ้านบ่แม่นค่ะอย่ามาแสนแหลน เอาไผเอามันค่ะ คือการ อ่าขี้ดินไผขี้ดินมันสูมีปัญหาของสูมันบ่เกี่ยวกับหมู่บ้าน สูมาแสนแหลนนี่หยัง เออ มีแห้งไผมีแห้งมัน ปัญหาขี้ดินสูมันก็เรื่องขี้ดินสู มาเกี่ยวหยังกับหมู่ตู โอ้ เข้าใจบ่ สติมาชาวบ้านทุกคนก็ต้องโดนแล้วนี่ชาวบ้านก็ต้องก็ร้องเรียนมันสิมาร้องเรียนให้สิแตกหยังเอานี่ มันเรื่องของสูมันเป็นเรื่องของหมู่ตู่ ปัดโท สูอย่ามาโพดพบพบแตง อย่ามางี่เง่าปัญญาอ่อนก็ล่ะ เออ มันก็คือการหันละ ใส่ละสูมาปั่นกูมาละมีข้าวนะคะหนึ่งร้อยก็กระสอบนะคะก็บ่ได้บ่เห็นปั่นชาวบ้านล่ะ ไม่ได้ของมึงผู้เดียวตี เออ นี่นะคะแบบมันเรื่องของหนูนะคะแบบข้าวเนี่ยเอามาให้คนที่แบบเสียตุ๊กตาเท่านั้นนะคะมันก็ไม่ได้เห็นปั่นชาวบ้านล่ะ